ณ ป่าใหญ่แสนสุขสันต์ในวันหยุดที่อากาศแจ่มใส น้องกระต่ายหูยาว พี่หมีใจดี และคุณจิ้งจอกแสนฉลาด ชวนกันไปปิกนิกใต้ต้นไม้ใหญ่ ระหว่างทางพวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบา จึงรีบเดินตามเสียงไป แล้วก็ได้พบกับลูกนกน้อยตัวหนึ่งที่พลัดตกจากรังบนกิ่งไม้สูง ลูกนกตัวสั่นด้วยความกลัว ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ น้องกระต่ายพูดปลอบโยน คุณจิ้งจอกแสนฉลาดจึงคิดแผนการขึ้นมา พี่หมีใจดีใช้ความแข็งแรง ค่อยๆยืนสองขา แล้วอุ้มคุณจิ้งจอกที่ประคองลูกนกน้อยอย่างเบามือ ส่งกลับขึ้นไปบนรังได้อย่างปลอดภัย แม่นกดีใจมาก และร้องเพลงขอบคุณเสียงใส แก๊งสัตว์ป่ารู้สึกอิ่มใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนตัวน้อย พวกเขาจึงกินขนมปิกนิกกันอย่างมีความสุขยิ่งกว่าเดิม เพราะการได้ช่วยเหลือผู้อื่นคือความสุขที่แท้จริง